รถด่วน 52 นะครับ รถจะรอหลีกขบวน 13 นะครับ ข่วงทางสะดวกก็คือรถจะไปเจอ 107 พี่ฮิตาชิ หมายเลขอะไรนะ 4504 ครับ รถด่วนยามราตรีนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น 51 เนี่ย จะมีตู้นอนแค่ 2 ตู้ แต่หลายคนสงสัยว่า เอ้า ทำไมพอกลับเป็น 52 แล้วเนี่ย ทำไมมาถึงมี 4 ตู้ได้ล่ะพี่ สาเหตุนะครับ ที่รถมันมี 4 ตู้เนี่ย ก็เพราะว่าเอามาจากรถเร็ว 109 นั่นเอง ก็เลยทำให้มันแตกต่างกันไง หลายคนสงสัยนะครับ ต่อให้หายสงสัยแล้วนะ 13 มานู่นแล้วนะฮะ ไฟแป๊บๆไกลๆ โอเค เดี๋ยวเรารอถ่ายนะครับ